สวัสดีครับผมแซมมาแนะนำรถสวยๆกันอีกสักหนึ่งคันนะครับเป็นรุ่นยอดฮิตรุ่นขายดีรุ่นยอดนิยมในราคาที่มีการปรับลดลงมาแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ครับ Toyota Revo Prerunner 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับผมเป็นรถปี 2018 นะครับสำหรับคันนี้นะครับ เลขไมล์ 100,000 นะครับผม ราคา 529,000 บาทนะครับปรับลดลงมาแล้วนะครับผม นี่คันนี้เลยตัวนี้จะเป็นแบบไม่มีหลังคาแครี่บอยนะครับผม เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีตัว E นะครับผม 150 แรงม้านะครับผม หน้า Z Edition นะครับหน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับรุ่นนี้ขายดีมากนะครับราคาปรับลดลงมา แล้วนะครับจาก 549 เหลือ 529,000 บาท เงินสดก็ราคานี้เลยนะครับจบเลยแถมฟรีค่าโอนให้อีกด้วยต่างหากนะครับผมมาดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับผม นี่ 2,400 ซีซีครับ150 แรงม้านะครับผมนี่ตัวนี้ นะครับ มาดูในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้ากันก่อน นะครับนะดูฝาหน้านะครับสีเดิมๆฝาเดิมๆนะครับ รอยปั๊มโตโยต้ายังอยู่นะ ดูปั๊มลมนะครับสวยๆแห้งๆครับ ABS นะ นี่ดู เครื่องยนต์นะครับ ไม่เป็นสนิมเลยนะครับมายังมีในส่วนของวันที่ ปี 18 อยู่เลยนะครับ4 เดือน 9 นะ มาดูแก้มหน่อย ดูน็อตแก้มนะครับ ไม่เคยขยับไม่ถลอกนะ น็อตในส่วนของน็อตไฟหน้าไม่เคยแงะไม่เคยแกะไม่เคยเกานะ ส่วนคานข้างเนี่ยดูครับคานเดิมๆนี่คมๆนะนี่คือเดิมๆนะครับผมมาดูคานหน้ากันหน่อย นี่นะครับก็ตัว R ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมน็อตคานไม่ขยับ รูตรงนี้ รูก็ต้องกลมๆนะ <coughs> นี่ สติกเกอร์หม้อน้ำโตโยต้าสติกเกอร์หม้อน้ำเดิมๆนะครับ นี่ตัว L ก็ยังคมๆอยู่นะครับผม มาลองดูด้านข้างกันหน่อยด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งน็อตในส่วนของไฟหน้าด้านข้างก็ไม่มีขยับนะ ดู อันนี้ น็อตแก้มซ้ายก็ไม่ขยับ มาดูฝาอีกฝั่งหนึ่งมาไม่เคยแงะไม่เคยแกะเช่นกัน นี่ ดูห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับนี่ สวยงามนะครับผม แผ่นเพจมีไหมนั่นแน่มีนะครับผม เพจยังสวยงามสติกเกอร์ยังอยู่ครบไม่เคยแงะไม่เคยแกะนะ หน้าเดิมๆครับคันนี้ ไฟหน้า เดิมๆใสๆนะครับผม สวยงามครับคันนี้ กันชนด้านหน้าก็มีรอยเล็กน้อยนี่แซมเก็บงานให้นะครับเล็กเดียว นะครับผม มาถัดมาดูด้านข้างกันหน่อย ยางตัวนี้ยางบิสโตนนะครับผม ยางสัปดาห์ที่36ปี2022นะครับ ดูตัวในส่วนของตัวซุ้มล้อกันหน่อยนะครับไม่เป็นสนิมนะครับ ก็จะมีร่องรอยตรงนี้เล็กน้อยนี้ขัดออกได้นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของพวก คราบยางมะตอยตรงนี้เดี๋ยวแซมจัดการให้นะครับผม สติกเกอร์ก็ลอกออกให้นะ ภายในก็เป็นระบบเป็นแบบมาตรฐานก็คือเบาะผ้านะครับผม ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับแอร์แบ็กคู่นะครับผมตัวนี้ เกียร์ออโต้นะครับ ส่วนในส่วนของตัวหน้าจอก็ CD USB MP3 นะครับผมตัวนี้ นะครับผม แผงข้างตัวนี้เดี๋ยวแซมเก็บความสะอาดให้นะครับเก็บงานให้อันนี้ยังไม่มีการสปาอะไรให้นะครับผม ดูด้านท้ายบ้างนะครับ นี่ นะครับ ผ้าหลังคาก็ยังสะอาดอยู่นะ สวยงามครับ มาดูชัสซีด้านหลังบ้าง เห็นไหมครับนี่ ยังสวยอยู่นะครับผม นะครับ มาเราลองมุดดูนะครับ ด้านท้ายนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับได้เซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับตัวนี้นะตัว E นะครับตัว E มาลองดูด้านท้ายกันหน่อย นี่ครับ ท้ายเม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบๆนะครับ คมๆรูคมๆ 4R นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ยังอยู่นะครับ สวยงามครับผม รูคมๆเหมือนกันนะครับ 4R นะครับผม ท้ายเดิมๆนะครับ มาดูตรวจสอบในส่วนของใน เลขไมล์กันหน่อยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทไปพร้อมๆกันเลย ตัวนี้ครับผม เลขไมล์ 100,768 นะครับผม มาพร้อมตัว multifunction นะครับควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย นะครับผม หน้าตาวิทยุ คันนี้ได้กล้องมองหลังด้วยนะครับติดรถไปด้วยนะครับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได นะ มาดูไฟหน้ากันหน่อยติดไหม ไฟหน้าติดนะเดี๋ยวเปิดไฟตัดหมอกก่อน ไฟตัดหมอกก็ติดนะครับครบสวยงามครับคันนี้ ก็ใครหาอยู่4ประตูที่ รุ่นยอดนิยมรุ่นขายดีออโต้นะครับยกสูงแนะนำครับคันนี้ครับ 529,000 บาทนะครับ 529,000 บาทเงินสดราคานี้เลยนะครับไม่มีบวกแวตใดๆทั้งสิ้นนะครับผม รถจอดอยู่ที่โกดังบางพลีสมุทรปราการนะครับสี่แยกคลองขุดเยื้องๆบิ๊กซีบางพลีนะครับผม จากไฟแนนซ์ก็ได้นะครับตอนนี้ดอกเบี้ย เริ่มต้น 2.99% นะครับสามารถผ่อนนานสูงสุดได้ถึง 84 เดือนเลยนะครับแต่คุณลูกค้าต้องมีประวัติเครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรงนะครับ1ปีขึ้นไปไม่มีล่าช้าหรือยอดคงค้างนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากเบอร์โทรอีกครั้งครับ 0863543692 ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม โอเคไปแล้วสวัสดีครับผม